Star News one.
สวัสดีครับพลังงานเป็นสิ่งสำคัญนะครับในขณะนี้ของเราเกิดปัญหาขึ้น เนื่องด้วยผู้ประกอบการรถตู้ได้ยื่นข้อเรียกร้องที่กระทรวงพลังงาน ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงและเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเพื่อเรียกร้อง ให้ลด ราคาก๊าซ เอ็น จี วี ตอนนี้ นักข่าวภาคสนามของเราเตรียมพร้อมที่จะรายงานให้ท่านได้รับทราบข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์ พบกับสมศักดิ์ หิรัญรุ่ง อยู่ที่หน้ากระทรวงพลังงานครับ
สวัสดีครับผมสมศักดิ์ หิรัญรุ่ง ผู้สื่อข่าวภาคสนามสตาร์นิวัน ขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้ากระทรวงพลังงาน นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่าน ไป พบกับการชุมนุม แบบเรียลไทม์ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพบกันเลย ตอนนี้เราก็รอสัญญาณจาก ทางสถานีนะครับ ขณะนี้ ผู้สื่อข่าวกำลังรอ สัญญาณจาก กระทรวงพลังงานนะครับว่าจะให้ขึ้นไป ฟัง การเจรจาของ ผู้เดือดร้อน นะครับตอนนี้ เมื่อกี้นี้ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวขึ้นไปได้และตอนนี้กำลังรอสัญญาณขึ้นไปแล้วประมาณห้านาทีสิบนาทียังไม่ส่งสัญญาณไม่รู้ครับตอนนี้ทางผู้สื่อข่าวก็รออยู่ทางหน้า กระทรวงพลังงานขณะนี้นะครับ ดูนะครับนักข่าวยืนประจำอยู่เยอะ
ได้ช่วยคนรากหญ้าด้วยพวกป้านี่คือรากหญ้าจริงๆคนที่นั่งรถแอร์คนที่นั่งรถป้าไม่มีปัญญาไปนั่งรถแอร์
ซื้อแล้วถ้าคุณยังไล่เราอยู่เราจะปิดสามเลนเลยค่ะจะเอารถบัสเข้าปิดเลย จัดการให้เราด้วยนะคะเราขอคุณดีๆรถกำลังจะเข้าแล้วค่ะ
เนื่องด้วยวันที่สองพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีกลุ่มผู้เรียกร้องที่หน้ากระทรวงพลังงาน ได้ทำหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เพื่อที่จะให้ใช้มาตรการช่วยเหลือ ลดราคา เอ็น จี วี สำหรับกลุ่มรถโดยสารสาธารณะนะครับ โดยในเนื้อความของจดหมายกล่าวเอาไว้ดังนี้นะครับตั้งแต่ที่มีการใช้ก๊าซธรรมชาติอัดสำหรับยานยนต์ เอ็น จี วี ในประเทศไทย ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา ในทุกครั้งที่มีมาตรการให้ส่วนลดราคาขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี สำหรับรถโดยสารสาธารณะ รถโดยสารสาธารณะทุกประเภทได้แก่รถโดยสารประจำทางรถแท็กซี่รถตุ๊กๆรถตู้รถมินิบัสและรถสองแถว ก็จะได้รับส่วนลดในอัตราเดียวกันโดยตลอด จนมาตรการช่วยเหลือเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ประมาณนั้นนะคะ
ห้าสิบสี่ได้สิ้นสุดลง
เสร็จแล้ว
หลังจากนั้นก็ได้เกิด
เอ่อเราจะเชิญนักข่าวเข้าในห้องประชุมด้วยได้ค่ะขอไว้แล้ว
ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เสร็จแล้วเราจะออกมาแถลงการนะคะ ว่าข้อเรียกร้องของเรา
ซึ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นตั้งแต่ปี
สรุปว่าอย่างไร
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เสร็จแล้วก็ถึงจะให้
คณะกรรมการนโยบายพลังงานซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธาน ก็ได้ทราบความเดือดร้อนของกลุ่มประกอบการรถสาธารณะ
ด้วยความเคารพเลย เพราะวันนี้พวกเรามาเนี่ยเดือดร้อนกันจริงๆบัตรที่ท่านให้ไปเนี่ย
ที่มีจำนวนผู้โดยสาร ใช้บริการลดลงอย่างมาก จึงเห็นชอบให้ปรับลดราคาขายปลีกเอ็น
ให้ไป ไปลดได้แค่บาทกว่า
จีวี สำหรับโดยสารสาธารณะทั้งหมด
ไปปั๊มอื่นบางทีก็บอกว่าปิด
ซึ่งประกอบไปด้วย
บัตร
รถโดยสารประจำทาง รถแท็กซี่ รถตุ๊กๆ
ไม่รู้จะทำให้ผมมาทำ
รถตู้ รถมินิบัส และก็รถสองแถว ลดลง สาม บาทต่อกิโลกรัม เป็นระยะเวลา สี่ เดือน คือตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับ แต่หลังจากนั้น ก็ไม่ได้มีการขยายเวลาตามมาตรการช่วยเหลือต่อ หลังจากนั้นรถแท็กซี่ก็ได้นำรถมาจอดปิดกระทรวงพลังงานในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็ได้เริ่มมีการช่วยเหลือโดยโครงการ เอ็น จี วี เพื่อลมหายใจเดียวกัน สำหรับรถแท็กซี่ในกรุงเทพและปริมณฑล โดยลดราคาค่าก๊าซ เอ็น จี วีเหลือสิบสามบาทหกสิบสอง
ผมมาทำไมการ์ดบัตรการ์ด
สตางค์ต่อกิโลกรัม
ทำไปแล้วก็ใช้ไม่ได้
จากราคาเดิมสิบห้าบาท
ปั๊มเนี่ย ผักสายไล่ส่งเลยทำ
ห้าสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัม
จะมีการ์ดไหมมีบัตรไหมอ่ามีบัตรรอก่อน
ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ว่า แป๊บเดียวเดี๋ยวมาบอกการ์ดหมดแล้ว
และต่อมาก็มีมาตรการช่วยเหลือมาโดยตลอด
ทุกอย่างทุกอย่างครับทุกอย่างเลยพวกคุณมีบัตรเนี่ย
จนถึงวันที่ สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ขอเป็นว่าเออ บัตรนี่ทำให้ผมเลยสองปี
โดยไม่มีการช่วยเหลือ
นะรถโดยสารเข้าไปเนี่ยเออเติมให้เต็มเลย
รถโดยสารสาธารณะ
ว่าไงก็ว่ากันมานั้นเลย
ซึ่งก็จะได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ไม่ต้องไปใช้แล้วบัตรเบิดนะ
ซึ่งในหนังสือก็กล่าวไว้อย่างนี้
รถบริสารจุดบริการจุดบริสารเอาปั๊มมีทั้งหมดสิบช่องเจ็ดช่องเอาเอารถผู้โดยสารนะรถโดยสารนะสองช่อง
การดำเนินการในลักษณะดังกล่าวก็จะส่งผลให้รถโดยสารสาธารณะประเภทอื่นๆยังคงประสบความเดือดร้อนอย่างมาก จนผู้ประกอบอาชีพนี้
อ่า สำหรับผู้โดยสารที่เข้าไปเอาเติมเต็มไป
บางรายก็ต้องเลิกอาชีพและก็
อย่างเงี้ยจัดให้ให้จัดจัดให้หน่อย
เลิกกิจการไปและก็ส่งผลให้ประชาชน
เพราะว่ามันลำบากกันมากเลย
ไม่สามารถที่จะใช้บริการรถสาธารณะในบางเส้นทางได้แล้วนะครับ
เพราะว่าจุดบริการนะต่างจังหวัดเนี่ยนะครับผมจะบอกให้นะ
ซึ่งในปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการ
อย่างเนี้ย
ก็ได้ประสบปัญหาตั้งแต่ในช่วงของโควิด สิบเก้า ซึ่งเราทุกคนก็คงจะทราบดี ก็ยังไม่สามารถที่จะฟื้นตัวได้ และก็รายได้ก็ยังคงต่ำ ซึ่ง ช่วงก่อนหน้านี้ของการระบาดโรคโควิด ผู้ประกอบการบางรายก็ยังไม่เลิกกิจการนะครับ ก็พยายามจะประคับประคองเพื่อให้กิจการยังคงดำรงอยู่ ก็ต้องประสบปัญหากับภาระหนี้สินที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้ในปัจจุบันบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้มีมาตรการให้มีการทำบัตร สิทธิกลุ่มโดยสารสาธารณะ โดยทำแบ่งเป็นรถแท็กซี่ และก็รถโดยสารสาธารณะที่เหลือทั้งหมด ให้มีรถแท็กซี่ที่ได้รับการตรึงราคาก๊าซ เอ็น จี วี อยู่ที่ สิบสี่บาท หกสิบสี่ สตางค์ต่อกิโลกรัม และให้รถโดยสารสาธารณะที่เหลือทั้งหมด ซึ่งประกอบไปด้วย รถโดยสารประจำทางขนาดใหญ่ รถตู้โดยสารรถมินิบัสรถไมโครบัสและก็รถสองแถว
ก็เป็นแบบนี้นะครับเราได้ไป
ซึ่งได้รับการตรึงราคา เอ็น จี วี อยู่ที่สิบแปดบาท
รัฐมนตรีนะครับ รับเรื่องไว้
ห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัม
ว่าภายในวันที่วันนี้สิบเอ็ดโมงเนี่ย
โดยมาตรการดังกล่าวจะสิ้นสุดลงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
นะครับเขาจะนำเรื่องเสนอท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ
แต่เราก็ให้ให้เวลาเขาเจ็ดวัน
ผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะทุกประเภทเห็นว่าการออกมาตรการช่วยเหลือให้กลุ่มแท็กซี่และก็กลุ่มรถโดยสารสาธารณะอื่นๆได้รับการช่วยเหลือที่ไม่เท่าเทียมกัน
นะถ้าเรื่องอย่างนี้ กลับมากันอีก
นั่นเป็นการดำเนินการที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง เนื่องจากรถโดยสารประจำทางจะต้องแบกรับภาระค่าเชื้อเพลิงมากกว่ารถแท็กซี่และก็ยังต้องดำเนินรถไปตามเส้นทาง ไม่ว่าจะมีผู้โดยสารหรือไม่ก็ตามและที่สำคัญรถโดยสารประจำทางมีค่าโดยสารที่ต่ำกว่ารถแท็กซี่และมีความจำเป็นสำหรับการเดินทางของประชาชนโดยทั่วไป รวมถึงผู้ที่มีรายได้น้อย ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาผู้ประกอบการหรือผู้ประกอบการรถสาธารณะ จึงขอเรียกร้องโดยมีมาตรการ สี่ ข้อดังนี้ หนึ่ง ขอให้มีมาตรการช่วยเหลือราคาก๊าซ เอ็น จี วี สำหรับกลุ่มรถโดยสารสาธารณะที่ สิบสองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ สอง ขอให้ไม่ต้องกำหนดปริมาณการเติมก๊าซ เอ็น จี วี ที่ได้รับการตรึงราคาสำหรับรถแต่ละประเภท สาม ขอให้มีระยะเวลาของมาตรการการช่วยเหลือจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากปัญหาการได้รับสิทธิบัตรประโยชน์ต่างๆล่าช้าซึ่งผู้ประกอบการไม่มีสิทธิ์มาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา สี่ ขอให้สามารถเพิ่มเติมรถที่จะได้รับสิทธิประโยชน์ในภายหลังได้ อันนี้แหละครับก็เป็นจดหมายจากผู้ประกอบการนะครับวันนี้ก็ได้เข้าไปเรียกร้องที่กระทรวงพลังงานครับ
สรุปผลแล้วที่ขึ้นไปประชุมนี่เขาให้เหตุผลยังไงบ้างครับแล้วเมื่อไหร่ได้คำตอบแล้วถ้ายังไง ก็ให้คำตอบยังไงถ้ายังไงก็อธิบายเลยครับ
ก็เป็นแบบนี้นะครับเราได้ไปยื่นหนังสือให้กับท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับรับเรื่องไว้นะครับเขาบอกว่าภายในวันที่วันนี้สิบเอ็ดโมงเนี่ยนะครับเขาจะนำเรื่องเสนอท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์ นะครับแต่เราก็ให้ให้เวลาเขาเจ็ดวันนะ ถ้าเรื่องยังเงียบ เราจะกลับมากันอีกที่นี่ครับ
แล้วก็ คิดว่า ให้ให้ให้กำหนดเราแน่นอนไหมคิดว่า ไม่เกินเจ็ดวัน
เขายังไม่ได้ไม่ได้ให้เวลาเราเราได้ให้เวลาเขา
เราให้เวลาเขา
เข้าภายในเจ็ดวันเนี่ยเพราะเราลำบากกันนะเราแบกภาระมานานแล้วถ้าเป็นเดือนมันเป็นเดือนสองสามเดือนเราก็ตาย
ครับ
ครับ
ได้มีโอกาสคุยกับท่านรัฐมนตรีพีรพันธ์นะครับ
ยังไม่ได้คุยเลยคุยกับที่ปรึกษาครับ
อ่าคิดว่าเขาคงจะโทรมาบอกในเร็ววันนี้ใช่ไหมครับ
เขาน่าจะแจ้งในภายในเวลาเวลาเร็ว
แต่ถ้าไม่แจ้งไม่บอกเรามาแน่นอน
มาอีกครั้งครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
เขาเขาเขาได้บอกไหมว่าเขาเขาจะแจ้งเรามาเขาได้บอกไหม
เขาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขานำเรียนท่านพิรพันธ์สิบเอ็ดโมงครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าจะแจ้งเรามา
ได้
ครับผม
เราก็ไม่รู้เขาแจ้งเมื่อไหร่
ได้
แต่ถ้าไม่เกินเจ็ดวัน เราต้องขยับไปเกิน
ขยับอีก
เราได้บอกเขาไหมว่าไม่เกินเจ็ดวันเราจะมา
บอกแล้วครับ
โอ้เราบอกเขาก็
บอกครับ
เขาต้องรู้แล้วนี่
Star News one.